คูโบต้านะครับคันนี้เป็น เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ สภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่ง FC ทางบุรีรัมย์นะครับ คุณซูชักนะครับอ่ารถสวยๆนะครับ ก็อ่าตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นรถบรรทุกส่งลูกค้าวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางบุรีรัมย์นะครับ รอรับรถสวยๆอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ ก็อ่า คันนี้ก็รับเป็นพร้อมผันพวนนะครับ ขนาด เจ็ด จานนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งบุรีรัมย์มาก ๆ นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ สภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ FC บุรีรัมย์นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณ FC ทางบุรีรัมย์นะครับสำหรับ FC สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถสวยๆนะครับ อย่างรถของ FC ทางบุรีรัมย์นะครับ ก็มาอุดหนุนเสี่ยอ้วนได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าสำหรับเงินดาวน์นะครับอ่าคันนี้ดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ส่งกันอยู่ประมาณปีละ หนึ่งแสนนะครับ ผ่อนกันยาวๆครับ หก ปีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC ทางบุรีรัมย์นะครับอ่าวันนี้ก็ติดจองนะครับ FC ออนไลน์นะครับ ทาง อ่าอ่าอะไรนะ <laughs> อิสราเอล <laughs> จำพิกัดไม่ได้นะครับ FC ทางอิสราเอลนะครับ ก็มาอุดหนุนนะครับโซลิดเก้าสิบแรงนะครับ ไม่ต้องมาดูรถนะครับ โอนมัดจำไปแล้ว สองหมื่น นะครับ รอรับรถสวยๆที่บ้านนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทางเมืองเลยนะครับ FC ทางเมืองเลยของเซอ้วนเองนะครับ อ่าสองท่านเลยนะครับอ่าคันนึงก็เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ่าเป็น FC ทางอ่า อำเภอภูหลวงหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เป็น FC ทาง อ่าเชียงคานนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับทั้ง สาม ท่านมาก ๆ นะครับ ส่วน FC ท่านไหนที่โทรสอบถามรายละเอียดนะครับอ่าแล้วยังไม่ชัดเจนนะครับอ่ารายละเอียดยังไม่ครอบคลุมนะครับ สอบถามอีกรอบนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ารายละเอียดยังไม่ครอบคลุมนะครับ อยากได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าวันนี้จะมี เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ใครที่สั่งเสี่ยอ้วนไว้นะครับ อยากได้รถสวยๆชั่วโมงน้อยๆสภาพ เดิมๆนะครับ มีเข้ามา หนึ่ง คันนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับอ่าเดี๋ยวช่วงเย็นๆจะรีวิวให้ดูนะครับ เป็นคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ก็ FC น่าจะ อาสอบถามไว้หนึ่งท่านนะครับ สั่งจองไว้ <laughs> เสี่ยอ้วนก็จำไม่ได้ว่าใครนะครับ ถ้ายังไม่ได้รถโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์หก สี่สี่สามศูนย์ นะครับ อ่าสำหรับโปรโมชั่นสำหรับโปรโมชั่นครับยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ อ่าสำหรับลูกค้าที่อยากได้ฟรีดาวน์นะครับ อยากได้ราคาพิเศษนะครับ อยากได้ราคาที่มิตรภาพนะครับ ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าอยากได้ราคามิตรภาพก็คืออยากได้ราคาพิเศษนะครับ ให้เสี่ยอ้วนคิดราคาพิเศษให้หน่อย ก็จัดไปนะครับลด ลดจนกว่าลูกค้าจะพอใจนะครับลดจนลูกค้าอยากซื้อ <laughs> ก็จะลดให้พิเศษกันละกันนะครับอ่ามีอะไรที่พิเศษมากๆ ก็เป็นกลุ่มยันม่านะครับที่พิเศษมากๆนะครับ ก็สภาพสวยเกรด A นะครับ ราคาประหยัดทุกคันนะครับ เอฟ ซี สนใจรุ่นไหนก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ห้าหนึ่ง ครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ ก็มีสภาพสวยๆนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท แทบทุกคันนะครับ ราคาก็พิเศษแทบทุกคันนะครับ อยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหนโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ ครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้คันไหนโทรมานะครับ วันนี้ก็ จบการอัปเดตแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์นะครับ รอรับรถสวยๆที่บ้านนะครับ แล้วก็ ช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะมี เอฟ ซี ทางนครสวรรค์นะครับ ขึ้นรถอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึง <laughs> ให้ เอฟ ซี บุรีรัมย์ได้ดูคลิปรถของตัวเองขึ้นรถนะครับ ให้ เอฟ ซี ที่ซื้อรถเสี่ยอ้วนได้ดูคลิปกันทุกคนนะครับ ใครอยากได้รุ่นไหนก็ <laughs> ก็จะไม่รู้สึกดีใจนะครับที่รถของตัวเองอยู่ในคลิปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ มีความสุขความเจริญทุกคนนะครับ สวัสดีครับ